สวัสดีค่ะ ชื่อวิลาสินีชัยมณีนะคะ หัวหน้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่หกจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้ก็จะแนะนำในส่วนของภาคบริการโลหิตแห่งชาตินะคะเผื่ออ่า ยังไม่มีใครรู้จักนะคะในส่วนของภาคบริการโลหิตแห่งชาติเนี่ยจะขึ้นตรงกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะคะ มีหน้าที่หลัก ในการที่จะรับบริจาคเลือดนะคะ แล้วก็ เราดูแลในส่วนของงานรับบริจาคเลือดนะคะจังหวัดในเครือข่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นอุดรธานี หนองคายบึงกาฬสกลนคร เลยหนองบัวลำพู แล้วก็จะมีในส่วนของจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ร้อยเอ็ดนะคะ ที่โรงพยาบาลออกหน่วยรับบริจาคเลือดแล้วก็ส่งตัวอย่างเลือดมาตรวจคัดกรองที่ภาคว่าเลือดที่รับบริจาคเนี่ย ผ่าน การติดเชื้อหรือเปล่านะคะหากไม่ติดเชื้อก็สามารถที่จะจ่ายให้กับผู้ป่วยได้ซึ่งในส่วนของการตรวจการติดเชื้อก็จะตรวจในเรื่องของไวรัสตับอักเสบ บี ไวรัสตับอักเสบ ซี ซิฟิลิสแล้วก็เชื้อเอดส์นะคะ เนาะเพราะฉะนั้นการที่ ผู้บริจาคโลหิตที่มาบริจาคที่ภาคก็หนึ่งเขาจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการได้ตรวจสุขภาพด้วยว่าสุขภาพเราแข็งแรงไหมมีการติดเชื้อแอบแฝงอะไรหรือเปล่าเพราะปกติเชื้อพวกนี้ไม่แสดงอาการอาจจะอยู่ในร่างกายเรานะคะแต่ถ้าเรามาหนึ่งก็หนึ่งจะทำให้เราต่อชีวิตผู้ป่วยได้แล้วก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของ การตรวจสุขภาพเราด้วยในส่วนของสถานการณ์เลือดตอนนี้นะคะซึ่ง จังหวัดที่เรารับผิดชอบอยู่เนาะก็จะมี โรงพยาบาลในประจำจังหวัดประจำอำเภอต่างๆนะคะที่จะมาเบิกเลือดที่ภาค ปกติโรงพยาบาลเบิกเลือดที่ภาคก่อนช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยเราสามารถที่จะจ่ายเลือดให้กับโรงพยาบาลได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนที่เป็นเม็ดเลือดแดงนะคะแต่ในส่วนพลาสมาหรือเกล็ดเลือดเนี่ยเราบริการได้เพียงพอนะคะที่ยังขาดตอนนี้ก็คือเม็ดเลือดแดงแต่ปัจจุบันนี้เลือดที่เรา จ่ายให้กับโรงพยาบาลเช่นเบิกมา หนึ่งร้อยยูนิตเราสามารถจ่ายได้ยี่สิบยูนิตนะคะ และทีเนี้ย ในส่วนของ งานรับบริจาคเลือดที่จังหวัดขอนแก่นก็จะมีในส่วนของมีสามที่ด้วยกันนะคะมีทั้งโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น โรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้วก็ภาคบริการโลหิตแห่งชาติค่ะมีอยู่สามแห่งด้วยกันการบริจาคเลือดมีอยู่สองอย่างนะคะหนึ่งบริจาคเลือดรวมนะคะเลือดที่เราบริจาคเรียกว่า whole blood เลือดรวมก็มีขนาดสามร้อยห้าสิบซีซีขึ้นอยู่กับน้ำหนักนะคะอันนี้คือน้ำหนักต่ำกว่าห้าสิบ ถ้าสี่ร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยก็จะ น้ำหนักตั้งแต่ห้าสิบกิโลกรัมขึ้นไปนะคะ เลือดรวมที่เราบริจาคเนี่ยสามารถที่จะไปผลิตเป็นส่วนประกอบโลหิตหนึ่งเม็ดเลือดแดงเข้มข้นสองเกล็ดเลือด สามพลาสมานะคะอย่างคำที่ว่าหนึ่งคนให้หลายคนรับนะคะแล้วก็สองคือการบริจาค เลือดเฉพาะส่วนนะคะเลือดเฉพาะส่วนก็มีทั้งในส่วนที่เป็นบริจาคเฉพาะเม็ดเลือดแดงนะคะบริจาคเกล็ดเลือดหรือบริจาคพลาสมาในส่วนของเกล็ดเลือดที่บริจาคเขาก็เรียกว่า single donor เกล็ดเลือดนะคะตัวนี้ ก็คุณสมบัติของผู้บริจาคก็เหมือนกับหาผู้บริจาคเลือดทั่วๆไปนะคะแต่ แต่ว่าเส้นเลือดเนี่ยอ่าคือพยาบาลต้องดูว่าเส้นเลือดเนี่ย มีขนาดใหญ่พอไหมเพราะในกระบวนการในการบริจาคเนี่ยจะต้องอยู่บนเตียงประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะโดยการที่เครื่องจะดูดเลือดออกมา เสร็จแล้วก็เข้าเครื่องปั่น นะคะเข้าเครื่องปั่นถ้าเราเราต้องการเกล็ดเลือดนะคะเกล็ดเลือดก็จะเก็บเข้าถุงส่วนเม็ดเลือดแดงนะคะก็จะเข้าร่างกายเราเหมือนเดิมเนาะหนึ่งต้องมีเส้นเลือดที่มีขนาดใหญ่นะคะน้ำหนักก็ควรจะน้ำหนักเยอะหน่อยนะห้ากิโลกรัมขึ้นไปนะคะตรงนั้นแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะไม่มีโรคประจำตัว ประมาณนี้ค่ะซึ่งไม่ได้ยากเลยค่ะในส่วนของการบริจาคเลือดที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ มีอยู่ สามแห่งด้วยกันเนาะแห่งแรกก็คือโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะคะไปที่โรงพยาบาลแห่งที่สองโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะในส่วนของภาคบริการโลหิตมีห้องรับบริจาคเลือดอยู่สองแห่งด้วยกันนะคะแห่งแรกก็คืออยู่ที่โรงแรมโคสะชั้นสองนะคะซึ่ง donor บางคนก็อาจจะได้ไปแล้วนะคะในส่วนของที่นี่เขาเรียกว่าภาคบริการโลหิตแห่งชาตินะคะ ซึ่งการที่จะเดินทางมาที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติเนี่ยจะต้องมาที่ถนนมิตรภาพเนาะพุ่งไปที่อุดรนะคะเลยบ้านสำราญมานะคะ ห่างจากตัวเมืองประมาณสิบกิโลด้วยกันนะคะอยู่ซ้ายมือนะคะการเดินทางก็ค่อนข้างสะดวก ซึ่งเราเปิดให้บริการนะคะ ทุกวันนะคะในวันธรรมดา แปดโมงครึ่งถึง สิบหกสามสิบ ในส่วนของวันหยุด นะคะเสาร์อาทิตย์หรือวันนักสุดวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เก้าโมงถึง สิบห้าจุดสามศูนย์ นะคะก็เชิญชวนผู้มีสุขภาพดีทุกท่านนะคะอยากให้มาร่วมทำบุญด้วยการบริจาคเลือดเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์เลือดขาดแคลนนะคะแล้วก็ผู้ป่วยก็รอน้ำใจจากทุกท่านในการที่ เขาจะได้ไม่ต้องนอนรอที่โรงพยาบาลนานเกินไปในการที่จะ นอนรอเพื่อรับเลือดอย่างเดียวนะคะหากเรามาช่วยกันบริจาคเนี่ยก็จะได้ต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยก็ขอเชิญชวนทุกท่านค่ะเนาะมาทำบุญด้วยกันค่ะขอบคุณมากค่ะ